สำหรับงานตีตะกร้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อสูตรไหนนะครับสามารถนำหัวเชื้อผงบูมตัวนี้นะครับไปผสมในเหยื่อได้ทุกสูตรนะครับเพื่อเพิ่มสารอาหารนะครับและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับหมาย ยิ่งเป็นหมายธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าปลามันจะเข้ามาตอนไหนนะครับแต่สิ่งที่เราควรทำและสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับคือถ้าปลามันว่ายเข้ามาที่หมายแล้วแล้ว จะต้องล็อกตัวมันนะครับให้หยุดอยู่ที่หมายเราให้ได้ หัวเชื้อผงบูมคือคำตอบครับนักวิจัยของโรงงานนะครับได้อัดสารอาหารเข้มข้นนะครับเข้ามาอยู่ในซองนี้นะครับนาๆนำไปผสมเหยื่อที่นาๆใช้อยู่ได้ทุกสูตรนะครับตีตูมเดียวอุดมสมบูรณ์เลยครับวันนี้นะครับผมเปิดตัวหัวเชื้อผงบูมมาให้นานาทดลองใช้นะครับกำไรไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้ผมอยากให้นานาทดลองใช้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้จากปกติหนึ่งซองนะครับหกสิบเก้า บาทเหลือเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับนานาเอาไปผสมเหยื่อนานาท่านใดที่สนใจทดลองใช้หัวเชื้อผงบูมนะครับในตะกร้าสั่งซื้อสินค้าด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเหยื่ออร่อยต้องร้อยลี้นะครับเหยื่อดีปลาชอบ
ขอขอบคุณเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ตกปลาร้อยลี้เหยื่ออร่อยต้องร้อยลี้เหยื่อดีปลาชอบ